สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ได้เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับไพ่ Temperance ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้น อาจจะต้องปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวครับ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนอาจต้องเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าอาจจะต้องย้ายแผนก มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับ ส่วนใครที่เข้าไปทำงานที่ใหม่ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับตัวเยอะหน่อยครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในองค์กรของคุณนะครับ มีการปรับเปลี่ยนองค์กรครั้งใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องเหนื่อยนะครับ แล้วก็มีภาระหน้าที่มีสิ่งที่ต้องทำเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ยิ่งมีไพ่10คทาขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีภาระหนัก มี บททดสอบนะครับที่ต้องก้าวข้ามรอคนเกิดวันเสาร์อยู่ครับ ส่วนคนเกิดวันเสาร์ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไม่ว่าจะค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะ ต้องนะครับคิดหาอะไรใหม่ๆคิดหากลยุทธ์ใหม่ๆในการค้าขายอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายเนี่ยพอไปได้ครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องลงแรงมากกว่าปกติหน่อยเท่านั้นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีบททดสอบครั้งสำคัญรออยู่เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะต้องเจอในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าย้ายแผนกอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งรับดีๆส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่ต้องระวังนั่นก็คือไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนในที่ทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ให้ระวังในเรื่องของบริวารสร้างปัญหานะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ดวงการงานก็ต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรออยู่นะครับแต่ก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีแหละแล้วก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้นใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ทำงานด้วยความรอบคอบและมีสตินะครับในบรรดาคนเกิดวันเสาร์นะครับจะมีคนเกิดวันเสาร์อยู่กลุ่มหนึ่งที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษนะครับได้แก่คนเกิดวันเสาร์ที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเจรจาหรือว่างานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายดวงการงานของ พวกคุณดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับไพ่เก้าดาบจะพูดถึงการเงินตอนนี้ที่อาจจะไม่ดีเหมือนแต่เก่าก่อนแล้วเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นการเงินอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่ยังคงมีในเรื่องของรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินมีเกณฑ์จะมีรายได้มากกว่า1ทางมีเกณฑ์จะมีรายได้ นะครับจากช่องทางใหม่ๆเข้ามาทำให้พอกินพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนเพียงแต่ว่าในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคมนี้ต้องระวังในเรื่องของการมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากหรือว่ามีเรื่องต้องเสียเงินเสียทองเพราะผู้อื่นเป็นเหตุนะครับอย่าค้ำประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายและหากไปค้ำประกันใครก็ระวังจะต้องเดือดร้อนเพราะเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเหตุได้คนเกิดวันเสาร์ครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ราชินีแห่งคทาขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการขยันหาแต่มักจะไม่ขยันเก็บนั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังในเรื่องของการเก็บออมด้วยนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภดวงโชคลาภถือว่าเด่นครับไพ่เก้าถ้วยเป็นตัวแทนแห่งความโชคดีและการมีโชคลาภครับเพราะฉะนั้นหากคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับแล้วก็หากใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญแนะนำเคล็ดลับในการทำบุญนะครับเพื่อเพิ่มบุญบารมีให้คุณนั้นจะได้มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้นะครับเคล็ดลับในการทำบุญคือให้ทำบุญกับสัตว์สี่เท้าครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการเงินในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญเรื่องของโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้ผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่ามีอุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์นะครับที่จะต้องก้าวข้ามต้องเผชิญคนเกิดวันเสาร์ต้องเจอกับบททดสอบทางความสัมพันธ์ครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่10คทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ช้าในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆระวังในเรื่องของการนะครับมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็มักจะอยากจะเอาชนะกันด้วยคำพูดต้องระวังให้ดีคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันเพราะทิฏฐิมานะบางอย่างนะครับบางคู่ทะเลาะกันจนทำให้ต้องห่างกันไปหรือเลิกลากันไปมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นจับมือคนรักให้แน่นๆนะครับส่วนคนโสดนะครับยังไม่มีเวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มักจะทุ่มเวลาให้เรื่องงานหรือว่าเรื่องอื่นมากกว่าเลยยังไม่มองเรื่องของหัวใจนั่นเองคนโสดทั้งหลายเรียกได้ว่าดวงความรักยังไม่เป็นใจด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง 16 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายให้ได้พบได้เจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับคำทำนายในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่เป็นคำทำนายด้านลบก็ขอให้ได้เตือนสติคนเกิดวันเสาร์ให้ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องลาไปก่อนครับคำทำนายในวันนี้ก็ขอให้เสริมสร้างพลังใจนะครับแล้วก็ขอให้ได้เตือนสติกันสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ